การแสดงชุดนี้นะคะ เป็นนักเรียนระดับชั้นป สี่ และป ห้า นะคะ ซึ่งฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูปรียานุชอิสรางกุลณอยุธยาค่ะ และคุณครูวิไลวรรณชูบานค่ะ
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้หัวใจ จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ พ่อครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จะชอบเขียนคุณความดี จะไม่ลืมชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ สิ่งนี้ครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้หัวใจ บันทึกความดีสูงค่า นำพาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ดวงใจ บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยนต์สังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู Kru noo ดวงใจ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดง ครูดีในดวงใจด้วยนะคะ นอกจากการร่ายรำที่สวยงามนะคะ